นะเรามีมานะทิฏฐิว่ามานะคือความถือตัวว่าเราเก่งเราเรียนจบมหาวิทยาลัยเราทำงานมามีความสามารถ เราปฏิบัติเก่งเรามีความเพียรมีความตั้งใจมั่นเวลาพูดอะไรมันมีพลังอำนาจมหาศาลอ้างเอาสิ่งที่เราเคยทำมาพูดแล้วคนมันก็ฟัง ก็เราทำได้อย่างนั้นจริงๆก็คือว่าทำภายนอกนะยังไม่ได้พูดถึงภายใน คือ พยายามบำเพ็ญรักษาศีลแปดก็ศีลรักษาจริงๆเขารุ่นพี่ที่เรียนอยู่นะเขาเลิกกันไปหมดจนเป็นศีลห้าแล้วก็ยังศีลแปด ทำทำจริงๆอย่างนี้ นะพอปฏิบัติทำไปแล้วก็โอ้เอาเป็นเอาตายเลย แต่ก็ทำไปเรื่อยๆก่อนพรรษาแรกๆแล้วมันก็จะสึกเรื่องผู้หญิงพอมันชื่อเสียงโด่งดังเข้าก็สู้กิเลสไม่ไหว จะสึก แต่ว่าในพรรษามันสึกไม่ได้ก็เลย เข้ากรรมฐานเข้าอยู่ผู้เดียวก็ไม่ได้มันเกิดอารมณ์ พอนัดจะสึกแล้ว กับผู้หญิง ก็เลยต้องไปนั่งร่วมกลุ่ม พอไปนั่งร่วมกลุ่มแล้วก็เออสมาธิมันเริ่มจิตเริ่มสงบขึ้นผ่านนิวรณ์ได้คราวนี้ก็เลย มีครูบาอาจารย์จากวัดธรรมกาย คือหลวงพ่อธรรมชโยนะเมื่อก่อนก็เรียกท่านว่าหลวงพี่ธรรมชโยเพราะว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ในในที่สถานที่เรียนเนี่ยนะ นะรุ่นนั้นก็จะเรียกหลวงพี่ทั้งหมด นะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราก็บอกโอ้พระระดับประเทศมาเยี่ยมเรา จากนั้นเลยเราต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ธรรมะแบบไม่เสื่อมเนี่ยเราจะไม่ไม่จำเป็นไม่แสดงธรรม โอ้ได้กำลังใจตรงนั้นนั่นเองพระผู้ใหญ่ไปไปเยี่ยมพระมีมีชื่อเสียงโด่งดังที่เราเคารพนับถือเนี่ยไปเยี่ยมเราให้ความสำคัญกับเราเราก็เลยทำเอาเป็นเอาตายเลย ประมาณสักวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาถ้าจำไม่ผิด นะไม่ใช่ยี่สิบสี่พฤศจิกาประมาณนี้เนี่ย ประมาณนั้นแหละ พอไปปลายธันวาก็เกือบเกือบเดือนร่วมๆเดือน ก็รู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมา แต่ก่อนจะรู้ธรรมเห็นธรรมในระหว่างเนี้ยนะ ที่เราปฏิบัติเอาเป็นเอาตายว่าจะไม่แสดงธรรมเลย คราวนี้ปฏิบัติไปได้ไม่กี่วันมันก็ถึงเวลาสิบห้าค่ำที่วัดมันตอนนั้นยังเป็นสำนักวิปัสสนายังไม่มีโบสถ์ ไปขอลงอุโบสถที่โบสถ์วัด นะใกล้ๆกัน พระเป็นร้อยก็ไปลงแต่ก็ไม่ได้ลงร่วมกับพระวัดนั้นนะนะก็ไปลงแยกกันละ คือไปลงเฉพาะของเรา แล้วคราวนี้พอขากลับครูบาอาจารย์อาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าเอามนุเมธ วันนี้แสดงธรรมคลายเครียดตอนนั้นหน้าตาเราเคร่งเครียดเราเอาเป็นเอาตายอ่ะคล้ายๆว่า เราไม่ถอยกลับอีกแล้วอ่ะจะกำหนดความรู้สึกอย่างเงี้ยตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืน นะไม่ถอยกลับ ไม่จำเป็นไม่แสดงธรรม เราก็นึกในใจว่าไม่จำเป็นเราไม่เอาเราไม่แสดงถ้าเรายังไม่ได้ธรรมะแบบไม่เสื่อม พอกลับมาวัดได้พวกพระเณรอะไรขึ้นสวดมนต์บนศาลาเราก็เข้ากุฏิเลยเราไม่ขึ้นตามอ่ะ นี่จิตนี่มันแข็งจะเล่าให้ฟังไอ้จิตแข็งมันมีมานะมันมีความถือตัวมากอ่ะ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าไปที่กุฏเราก็นั่งสมาธิเลยตั้งแต่กลับมาจากโรงโบสถจนกระทั่งเย็นค่ำ ก็มานึกในใจขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะธรรมะพุทธเจ้าเป็นของอ่อนโยน เป็นของว่านอนสอนง่าย ไม่เป็นความดื้อรั้นดื้อแข็งก็เลยบังคับตัวเองลุกขึ้นมาแล้วก็เดินกำหนด กำหนดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูปัจจุบันในการเดินให้ทัน ความรู้สึก เดินแล้วกันลดมานะทิฏฐิตัวเองเลยไปต่อท้ายเณรเลยพระเรียงกันเป็นแถวแล้วก็มาเณรแล้วก็มาเรา คนก็งงกันใหญ่ไอ้เราขึ้นมานั่งต่อท้ายเณร แล้ววันนั้นก็ปรากฏว่าเวลานั่งกำหนด สวดมนต์ไปไอ้มนต์เรามันสวดได้อยู่แล้วไม่เป็นภาวะกังวลหรอก แล้วก็กำหนดสวดมนต์ไปตามเขาตามหมู่แล้วเราก็กำหนดที่ขากรรไกรเอ๊ะวันนี้นี่ตัวไม่มีขากรรไกรมันลอยได้แปลกดีไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสไอ้อันนี้มา จิตไปดูที่จิตจิตมันก็อุทานโอ้ธรรมะอุตเจ้าธรรมะอุตเจ้าเราก็กำหนดขากรรไกรที่ลอยได้ลอยมาเหมือนกะโหลกลอยได้อะ สักพักหนึ่งแค่นั้นแหละมรรครวมตัวประหารเนี่ยเราล้มคว่ำลงไปเลยร้องว้าเต็มศาลาเลย พวกพระเณรพวกชีพวกไอ้พวกฆราวาสรุมกันเลยเข้ามา พระรุ่นพี่องค์ที่ว่าเก่งๆอะที่สนิทกันนะท่านก็บอกว่าต้องส่งศรีสัญญาไหม เราก็บอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวจะขึ้นแสดงธรรมแล้วเขาก็งงเราว่าจะไม่พูดธรรมะเราจะพูดมันก็ต้องมีอะไรดี เราก็ลุกขึ้นไปเลยเดินในระหว่างเดินเนี่ยเหมือนกับตัวไม่ติดพื้นลอยไปในอากาศ ไปแสดงธรรมก็เกิดปาฏิหาริย์อะไรมากมายคนก็งง นะในเรื่องปาฏิหาริย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเราก็เร่งความเพียรใหญ่เลย